เหตุผลที่ต้องเลือกรถไฟฟ้า BYD SEALION เซเว่น ครับ ระยะทางการขับขี่ของ BYD SEALION เซเว่น ครับ BYD SEALION เซเว่น มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับที่ให้ระยะทางการขับขี่ที่ค่อนข้างยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือการขับขี่ทางไกลได้เลยครับสำหรับเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นะครับ เบสแบตเตอรี่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ BYD ครับ ซึ่งผ่านการทดสอบมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความทนทาน ความปลอดภัยนะครับ หรือว่าความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับสำหรับการดีไซน์ของเจ้า BYD SEALION เซเว่น ครับ มีความล้ำสมัยนะครับ ออกแบบมาให้มีความโฉบเฉี่ยวโดดเด่นทันสมัย ภายในเนี่ยมีความหรูหรามากมายเลยครับสำหรับการขับขี่แบบอัจฉริยะของรถ BYD SEALION เซเว่น ครับ มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ด้วยความเร็วคงที่แบบแปรผกผันกับระยะห่างของรถคันหน้าครับ หรือว่าจะเป็นการเบรกด้านหน้านะครับ เบรกอัตโนมัติด้านหน้าด้านหลัง รวมไปถึงระบบช่วยเหลือการจอดด้วยครับ ในเรื่องของการชาร์จครับ เจ้าเนี่ยรองรับการชาร์จแบบ fast charge เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการชาร์จนั้นไม่นานเลยครับ นานครับ ขนาดของห้องโดยสารนะครับ มีความกว้างขวางนั่งสบายครับ ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสำหรับการวางสัมภาระในจำนวนมาก หรือว่าการเข้ามานั่งข้างในที่มีการเดินทางกันไปหลายคนครับ เหมาะกับครอบครัวหรือว่าการเดินทางไปเป็นกลุ่มได้เลยครับส่วนของความคุ้มค่านะครับในเรื่องของระยะยาวครับ ด้วยค่าบำรุงรักษาเนาะที่มันต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันนะครับทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวได้อย่างสบายๆครับ มาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงครับผ่านการทดสอบแล้วก็ได้รับการรับรองในเรื่องของความปลอดภัยในระดับโลกเลยครับ และนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงต้องเป็นเจ้าของเจ้า BYD SEALION เซเว่น เป็นยังไงครับ ฟังเหตุผลแล้วอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า SEALION เซเว่น เลยใช่ไหมครับ